นี่แล้วโอเคพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่กระเรียนตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะมันมันมันงามงามเลยเอาให้ให้ทุกคนดับเบิ้ลนะกระหอกตัวหนึ่งพี่น้องแก้มแดงพี่น้องแก้มแดงมันมันนะมันมันนะตัวที่สองแล้วพี่น้องนี่งาม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีแล้วก็ท่านผู้ชมผสุขสุขคนเนาะมันนี่มาพบกับข้าพเจ้าเช่นเคยพี่น้องมันนี่มากับมูจะพาทุกคนมาดักหนูดักกระหอกอยู่ห้วยเนาะพี่น้องเนาะมันนี่โซนนี้กับมันชโซนระดัอ่าดูฝนเนาะพี่น้องเนาะจะมานอนป่าซองวันกับซองคืนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งจะเป็นอะไรนั้นทุกคนสามารถติดตามไปพร้อมกันเลยพี่น้องทางล่งกัเป็นมูเนาะกำลังใส่ใส่ยอนใส่ยอดหรือว่าใส่ยอด สยดสยดอ่ะนี่ก็คือขั้นตอนในการใส่กับดักเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่วงเนาะบ่วงแบบบรานนะท่านผู้ชมแบบบูหานเนาะบหนการตะกี้เนาะอ่ะเดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะอกใส่บนใหม่เกันต่อเลยงามๆเลยพี่น้องเนาะ มื้อเ้าเฮาจึงลุ้น okay, นํากันเนะว่ามันสิถึกบ่เนาะพี่น้องเนาะมันนูวายหรือว่ากระหอกเนาะพี่น้องเนาะมื้อเ้ามาลุ้นนํากันโอเคกะสุดท้ายทุกคนเบิ่งวิ วิธีหรือว่าขั้นตอนในการใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็สิประมาณนี้เนาะนี่ก็แม่นไหม้เนาะพี่น้องเนาะไม้หักไม้ล่มเนาะพี่น้องเนาะกลางห้วยขับใส่เลยพี่น้องขั้นตอนในการใส่ก็รสีให้อนาในพานเพิ่นเป็นผู้ใส่เนาะใส่ให้เบิ่งบ่ ตอนในการใส่กะประมาณนี้เนาะนง่ายๆีชีวิตแบบบ,บ้านๆนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องก็จะมาใส่ในอีกรางนึ่งนะพี่น้องเนาะก็ติดตามเบิ้งไปพร้อมกันนะพี่น้องว่าบรรยากาศในกลางป่าเนาะในฤด,ดูฝนมันเป็นอะไรนะพี่น้งนนองเนาะการสอกอยู่หากินวิถีชีวิตแบบบ,บ้านๆพี่น้องอ่า นี่ก็จะมาใส่อยู่ไหมนี่เนาะเพราะว่ามีมากมียังหูพี่นอ้องในนี่เป็นแปนมัดน้ำพี่น,อน้องเนจะมีนูววายอยู่พี่นอ้อง ໃສ່ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະລຸນລຸນໄປອມันນຄັກູພນາດจะມີໜູຢູ โอเคสำเร็จแล้วพี่น้องนะโอเคทุกคนกับจะใส่ในอีกนะนี่นะก็คือทงพนะี่น้องบ่วงเนาะห่วกับดักของซองเซียวหนะมาีลเนะเนะต็มเปาเลยพนะี่น้อง นเนลยพี่น้องกะจะใส่ยุเคเือตัวน,นี้เลยนะพี่น้องนะตอนนี้เราท่ามู่ก,กาลังไปตักตัดไม้ ขั้นเนาะพี่น้องเนาะผัดเพื่อเฮ็ดขั้นที่จะมาใส่กับดักเรือบ่วงแบบโบราณท่านี้ก็เป็นครั้งแรกของข้าพเจ้าเนาะที่มาใส่บ่วงเนาะพี่น้องเนาะใส่บ่วงแบบนี้ก็ปกติข้าพเจ้าก็บ,บ่เคยใส่เนาะว่าใส่แต่กับดักหนูแล้วก็พกยิงหนูไว้ตอนกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะกาบ์บะนี้ก็เป็นมือดีอีก หนึ่งคืนเนาะที่ข้าพเจ้ากับมูจะมานอนปลาล่ะก่ะซอกอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะจะทุกคนสามารถติดตามไปพร้อมกันเลยว่ามื้อนี้เฮาจะได้ย่างแดเนาะเพราะว่าสองคนเฮามากาจะมานอนสองคืนเนาะพี่น้องเนาะกาจะเป็นอีพีที่ยาวๆให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศในหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะติดตามไปพร้อมกันเลยพี่น้องเคตอนนี้ก็กำลังใส่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มักแบบนี้ก็าสามารถเฮ็ดได้นะพี่น้องเนาะก็ง่ายๆกันอยู่สโซอยูห่หากินแบบบ้านๆแบบแบบอ่าชีวิตป่าพี่น้องโอเคพี่น้องก็สิได้ประมาณนี้เนาะโอเคตอนนี้ก็กำลังใส่นะครับพระเจ้าก็าทางหลงังครับพระเจ้าเนาะพี่น้อง ให้พอสมควรดูน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ,ะถ้าว่าขักสุดยอดเลยสันว่ามั่นใจว่าสันได้ด้วยดไรนีด่ดไม่ี นี่ก็ให้หมูใส่อยู่เนาะพี่น้องเนาะง,งามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะบนนี้เนาะคือคืออยู่พี่น้องกระรอกน่าจะมาลิ้นเท่านี้เนาะแต่ไปแต่มาเท่านี้เนาะบนกะแปนๆอยู่พี่น้องเนาะเป็นอะไรกะทารุ่นน้ำกันมืออึนเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังตัดไม้น้อยนีเนาะพี่น้องเพื่อจะมาอัดอัดแคมนีเนาะพี่น้องใ้สัตว์เดินผ่านมาทางนีเนาะให้มันเข้าไปข้างกลางกับดักของเฮานะพี่น้องนะ โอเคพี่น้องก็ิดได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ,นะนงามๆเลยไปไปลุนบนไม้เลยพี่น้องไป พี่น้องสุดยอดเลยโอเคเปิดตาพี่น้องโอ้กยยังลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะแล้วประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะพี่น้องเนาะยังเจ็ดสิบ ไปด mm. ูน้ำก okay, mm. yani ันต anyway. well ่อโอเคตอนนี้ก็ยจะพากันกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะว่าทีนี้ก็ใส่แล้วไปห้วยนึงเนาะพี่น้องเนาะห้วยน้อยของกินกันยังบ่มียังเท่านั้นพี่น้องเนาะกินมันยู่ม่หนักกันหลังจากที่กินข้าวแล้วก็จะลงไปห้วยใหญ่อีกใส่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ จนมื่อคืนพี่น้องพี่น้องก็คืออาหารเที่ยงของพวกเขาในมื้อนี้เนาะจงแซ้วกินข้าวจำแจ้วพี่น้องหนึ่งโต๊ะเต็มก็มากินหระมาละโอเคพี่น้องตัวนี้ก็หลังจากกินข้าวแล้วเราก็พากันลงห้วยเนาะพี่น้องะ เพื่อจะไปใส่ต่ออยู่หัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนย่างลงมาพี่น้องถึกอันน่ะกระจอนเนาะกะเล่นเล่นกระจอนถึกกะเล่นโตหนึ่งล้วพี่น้องนี่พี่น้องให้ทุกคนเบิงเนาะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยถึกกะเล่นโตหนึ่งล้วพี่น้องเนาะมัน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 เนี่พี่น้องให้ ผ่านเพิ่นกูเนาะพี่น้องเนาะนี่ๆพี่น้องถึกก้นเนาะพี่น้องเนาะตึบเอวหัดเอวมันๆเนาะพี่น้องเนาะใส่ต่อเนาะพี่น้องพอตนี้ก็กําลังลงไปไปห้วยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะตนี้มันห้วยน้อยกบ่ได้ายทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าจะเงใส าบ่วงลวกกับดักให้มันสำเร็จก่อนนะพี่น้องเนาะเมื่อเช้าเราว่าตอนคืนจึงมาจึงค่อยเจอกันไหมตอนพี่เนาะจึงค่อยเจอกันนะพี่น้องเนะาะไปเอาละทุกคนลงมาฮอดนี่ก็เห็นเทึกอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โมกะลังเบิ่งถือกระจอนพี่น้องเมื่อกี้ถือกระเล่นเนาะตัวนี้ก็ถือกระจอนอีกตัวนึงพี่เนาะนี่โอ้พอดีถือแอวเลยพี่น้องแอวลันตับเลยพี่น้องนาะงามๆเลยเอาให้ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะมันๆเนาะพี่น้องเนาะสองเต้มแล้วพี่เนาะนี่ก็คืออาหารแรงแล้วพี่น้องเนาะตอนแรงก็จะพากันปิ้งกระจอนเราปิ้งกระเล่นกินเนาะพี่น้องเนาะ ตอนคืนนะใส่ต่อเลยพี่น้องไปลงไปต่อพี่น้องรุนำกันเบิงเนาะว่ายัางเทือกบนนะ่เนาะถ้าเทือก็อิตายทุกคนได้เบิงอกเนาะโอเคพี่น้องตอนนี้ก็มืดแล้วนะกับมูกับจะพากันกลับไปที่พักนาะพี่น้องเนาะ กลับไปสร้างที่พักแล้วก็แต่งกิน,น,นเนาะพีน่น้องเนาะก็สิกับแต่ว่าการยังโบเล่อท่านเนาะใส่กับดักแต่ว่าใส่บ่วงยังโบทันมดท่านน่ะพี่น้องเนาะแต่ก็รจ,จีบโจ๋ไปเพียงตท่นี้เนาะเมือเศร้ามายามแล้วกำจะพาทุกคนไปใส่ต่อเลยพี่น้นองกัสิกับแต่ว่า บ่วงลว่ากับดักทึกกระหอกลวดทึกเมียงกระยาเนาะพี่น้องเนาะทึกสัตว์กะจิทายทุกคนได้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อันนั้นเะาบันทึกนะพี่น้องเอาบันทึกขาก่าวจากกัจ่ายให้ทุกคนนะบ้างเดยเดีเยวโอเคแล้วพี่น้องตอนนี้หากระทึกกระหอก ตัวนึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิงน้ำกันพี่น้องนี่กระหอกตัวนึงพี่น้องแก้มแดงพี่น้องแก้มแดงมันมันเนาะมันมันเนาะตัวแรกเนาะพี่น้องเนาะตัวแรกแห่งมันเนาะพี่น้องเนาะมันมัน แคมแดงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะใส่ต่อโอเคไปกลับต่อพี่น้องนี่ก็มีสามลังเนาะเรียนกันพี่น้องต่อสองบอลนี่บทถือเนาะไปอะไรพี่น้องมาฮอดนี่ก็นถืออีกหนึ่งเต้มเนาะพี่น้องเนาะตัวที่สองแล้วพี่น้องนี งามเลยเนาะพี่น้องเนาะแก้มแดงพี่น้องโอ้ยแข็งตัวแล้วน่าจะทึกดนแล้วเนาะตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะสองแต้มแล้วพี่น้องอ่ะมันๆนะพี่น้องเนาะแก้มแดงสองแต้มแล้วพี่น้องใส่ต้อนะพี่น้องเนาะกะ เ,เดินทางต่อเนาะพี่น้องเน,นะเดี๋ยนะเดี๋ยวโอเคเดินทางกลับต่อพี่อน้องกงกะมานกัน,นยูเนาะพี่น้องเนะพอแก้มแดงสองแต้มแล้ว พี่น้องหลันลาเนาะพี่น้องเนาะรางนี่โอ้ยเสียดายเสียดายคันอ่อนกายวะสัน้นเนาะพี่น้องเนาะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะหลันละไปลุ้นนำกันต่อพี่น้องล่างต่อไป แล้วทุกคนตอนนี้ก็ขับไปเจ้ากับมูกกับมฮอดที่พักเราณพิณน็อกก็กำลังดังไฟทางล่าเนอพิณน็อกก็จะให้ทุกคนเบิ่งผลงานวันนี้เนาะงานตอนกลับบ้านกว่ามาพักหยุดเที่ยงเนาอพิณน็อกยูทูเนาอเอิญมาจ่วบทูปอยู่นี่เนาอพิณน็อกไปพักว่าอยู่ป่าก็อยากนอนป่าอยู่ดที่นั่งพิณน็อกแต่ว่าบุหรี่นช่วงนี้มีฟืนเนาะฟืนเปียกเนาอพิณน็อกนอนบุหรี่นาะนี่ยคือถ้าจอนแล้วก็การ กเล่นนะแคมแดงแคมแดงอีกสองแต้มพี่น้องเนี่ยครประมาณแปดโมงปลายเนาะพี่น้องนะลงไปคับยังไหนวะนี่เลยพี่น้องอ่าผลงานเนาะแคมแดงสองแต้มแล้วก็กระเจอนกัลเล่นอีกหนึ่งแต้มเนาะกต่กำลังล้นอยู่กต่เสต็งอยู่คุกกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ในขั้นตอนกันคั่วโยเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแซบน้ำกันมันมีหม้อพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอาหม้อมาได้มันนี่กะว่าจิเฮ็ดแกงเนาะเฮ็ดแกงแล้วก็ปิ้งพี่เนาะกินแบบแซ่บแซ่ให้มีแห้งนาะมืึงกินจึงมีแห้งพยายามบ่วงตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะแแล้วเนาะกงกะหอกใส่เลยเนาะตัวนึงเนาะพี่น้องจะาใส่เลย ตันนี้กับปิ้งนะปิ้งกระเจาะเนี่ยกระเล่นนะตอนนี้เอาไว้กินมือเช้าพี่นะ้องแด็กกระหอก็เอาไว้ตัวหนึ่งนะ Những cái phụt lắm, kia nóng kẹt cái phí lắm. A hàn hòa gà lăng kì súp lắm, kì nóng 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 cẩn thận phe nào nè kèm thằng sai lên phe nào thôi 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 này nào kiếm kiếm má này magan bóc phe nào xếp xếp hmm ừ. này นี่เลยพี่น้องกินกระหอกต้องกินทั้งขี้พร้อมพี่น้องกินบรอกินขี้เท่ว่าบรอกินหอกพี่น้องเนา,นขา,า,านนะนนะมขมคมอำ่ำรำเลยพี่น้องแซบแซบจะมาแครนพี่น้องไบาวาเลยความแซ่บสุด ตอนกลางคืนเราพี่น้องเนาะ่น้มันถนอมคมับๆกินอะไกินกับหม้อเลยพี่น้องโอ้ Oh. ินแก่แค้นต้นสวยเนาะพี่น้องเนาะต้นต้นสวยบ่มีหยังกินพี่นาะอันแรกมากะทางปิ้งแล้วก็ทางแกงพร้อมเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องโอ้ยต้นก็ยังลายอยู่น้ําเคียงแซ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอาตติ๊กซ

โอ้สุดยอดเลยหอกตัวนี้นะแซ่บมีแห้งเนาะเนาะพี่น้องเนาะน่นแกงบักลายสดสิดแล้วเนาะพี่น้องทหารเาไปกักิน ทุกกว่านี้ตอนนี้ก็กําลังเจ้าข้าวเนาะพี่น้องเนาะหุงข้าวไว้มื้ออื่นเช้าเนาะเตรียมกะเตรียมไว้มื้ออื่นเช้าพรสิลุกมือแต่เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะยนสิบ่ทันปลามันนี่ก็สถานที่ที่จะพากันนอนเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละ ทางคากับมุงสังกสีเนาะพี่น้องเนาะน่าจะแม่นส่วนแรงเลี้ยงสัตว์เนาะพี่น้องเนาะบนนี้เนาะกะพากันมานอนนี่แหละอะไรพี่น้องตัวนี้กะนอนกันเนาะพี่น้องเนาะกะสนับอะนะมูก็ยังแต่งกินอยู่เนาะพี่น้องกะเคี่ยมเนาะแต่บัวแล้วพี่น้องอยากนอนแห้งละ สำหรับคลิปนี้ก็สิเข้าฝากไว้สำนึกน,นะพี่น้องเนะาะมหาในการสอ้ยงวิากินบะเมียก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของข้าพเจ้าด้วยเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างวิวากินรัวคลิปครั้งต่อไปนะพี่น้งนะนองเนาะบะเนียก็จะนอนพักก่อนเอาแหงมื่อนเศร้าแล้วก็คลิปนี้เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นซ่องหรือวสามอีพีนะพี่น้องเนาะอย่าลืมเบิ่งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะพาทุกคนไปยามบ่วงหรือว่ายามสยอนนั่นเอง ว่ามันสิมันบอพี่น้องเนาะกับกับมูมื่นเช้าก็จะเดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เขานอนพักผ่อนเอาแห้งกันบรรยากาศก็กสิป,ประมาณนี้เนาะอย่าลืมเบอร์คลิปต่อไปพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่นอ้อง